ก่อนที่ซีรีส์ Skibidi Toilet EP 68 part ที่ 2 จะปล่อยออกมาเนี่ยในวันนี้นะครับผม guywalker อยากจะพาคุณผู้ชมไปเก็บตกรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ รวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่ผมได้ตกหล่นไปจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet ใน EP ถัดไปนั่นเอง และเนื่องจากว่าณตอนนี้เนี่ย EP 68 part ที่ 1 ก็ปล่อยออกมาหลายวันแล้วนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยต่างพากันขุดค้นข้อมูลต่างๆ ภายใน EP นั้นจนพรุนหมดแล้วนะครับและข้อมูลส่วนใหญ่ในวันนี้ผมก็นำมาจากวิกิแฟนดอมนะซึ่งก็น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคนหัวส้วมแน่นที่สุดแล้วนะครับบนโลกใบนี้ ขนาดผมเนี่ยนั่งหาข้อมูลอยู่หน้าจอคอมทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ยังหาข้อมูลได้ไม่เยอะเท่ากับข้อมูลในวิกิแฟนดอมเลยนะแถมสายตาก็รู้สึกล้ารู้สึกเมื่อยมากๆอีกด้วยแต่ที่งานนะครับผมก็มีตัวช่วยพิเศษที่จะมาปกป้องสายตาของผม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานาน หรือการเล่นเกมโต้รุ่งทั้งวันทั้งคืน ก็ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับแว่น OPHTUS แว่นกรองแสงโนหนึ่งนั่นเองถ้าพูดถึงแว่นกรองแสงเนี่ยก็ต้องนึกถึงแว่น OPHTUS เลยนะครับ เกิดมาเพื่อต่อสู้กับแสงสีฟ้าโดยเฉพาะเลยนะ และพอตัดแสงสีฟ้าออกไปได้แล้วเนี่ย ผลที่ได้มาก็คือดวงตาของเราจะรู้สึก fresh รู้สึก bright อยู่ตลอดเวลานะครับเหมาะกับสายเกมเมอร์ที่ต้องอยู่หน้าจอคอมเป็นเวลานานๆมากๆเลย ซึ่งตัวของผมเองเนี่ยก็ใช้อยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ เป็นรุ่น Zero และรุ่น Spitfire นะซึ่งกรอบของรุ่น Zero นะครับผมก็เลือกใส่ตัวเลนส์กรองแสงที่ใช้เทคโนโลยี Retina S Amber ซึ่งสามารถกรองแสงได้ขั้นสุดนะส่วนกรอบของรุ่น Spitfire เนี่ยผมจะใส่เป็นเลนส์สายตาเอาไว้ตัดต่อทำงานนะครับซึ่งทั้ง2รุ่นนี้นะครับตัวกรอบแว่นเนี่ยก็มีความคงทนและยืดหยุ่นสูงมากๆเลยนะบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับและหากใครมีค่าสายตาเนี่ยก็สามารถไปรับบริการวัดค่าสายตาตาม OPHTUS สาขาต่างๆ ใกล้บ้านนะส่วนใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถรับคำปรึกษาผ่านทางแฟนเพจ OPHTUS นะครับแล้วอย่าลืมใช้โค้ด GUYWALKER เพื่อรับส่วนลดในการซื้อแว่น OPHTUS ไปเลย 100 บาท และหากพร้อมกันแล้วนะครับ ก็รบกวนผู้ชมคนละ1ไลค์กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เรื่องแรกก่อนเลยนะครับที่ผมอยากจะมาพูดนั่นก็คืออาวุธต่างๆของพี่ไททันทีวีแมนนะที่ใน EP ที่18 part ที่ 1 นี้ พี่แกก็ได้ปล่อยของออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือจำนวนจอทีวีนะครับที่ถูกใส่เพิ่มเข้ามานับรวมๆแล้วเนี่ยก็มี 6 จอด้วยกันนะแล้วในแต่ละจอเนี่ยก็มีความสามารถที่คล้ายๆกันแทบทั้งหมดเลยโดยเฉพาะจอตรงส่วนหัวและส่วนไหล่นะครับที่สามารถถอดออกมาบินว่อนได้นะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยจอทีวีส่วนหัวก็มีปืน laser beam ติดมาด้วยและส่วนไหล่นะครับก็จะเป็นปืนกลธรรมดา นะและที่คลายแม็กเลยก็คือส่วนจอทีวีที่ถอดออกมาบินได้นั้นก็ยังสามารถใช้ลำแสงสะกดจิตหรือลำแสงต่างๆที่เหล่าทีวีแมนเขาใช้กันได้แทบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคลื่นแสงสีแดงนะครับที่เป็น signature และท่าประจำของพี่ไททันทีวีแมนนะหรือคลื่นแสงสีส้มที่เป็นคลื่นแสงสำหรับปล่อยความร้อนแผดเผาศัตรูรวมไปถึงคลื่นแสงสีม่วงหรือสีชมพูนะครับซึ่งก็เป็นคลื่นแสงสะกดจิตเหมือนกันนะแต่ว่าจะไม่รุนแรงเท่ากับคลื่นแสงสีแดงเว้ยแถมในทุกๆจอเนี่ยก็สามารถสับเปลี่ยนคลื่นแสงใช้ได้ตามต้องการนะครับหลักฐานอ้างอิงนะครับก็ใน EP 17 part ที่3นะซึ่งใน EP นั้นเนี่ยหน้าจอของพี่แกทุกๆจอนะครับสามารถปล่อยคลื่นแสงสีแดงได้เว้ยแล้วพอมา EP 68 part ที่1เนี่ยหน้าจอตรงไหล่นะครับแต่ละข้างเขาก็ใช้คลื่นสีที่แตกต่างกันออกไปนะเป็นคลื่นสีส้มกับคลื่นสีม่วงทั้งที่ EP ก่อนหน้านี้เพิ่งจะใช้คลื่นสีแดงอยู่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็อนุมานได้ว่าจอทีวีของพี่ไททันทีวีแมนทุกๆจอเนี่ยก็สามารถใช้คลื่นแสงได้แทบทุกสีนะครับและอาวุธอย่างต่อมาของพี่แกก็คือดาบที่ติดตรงแขนขวานะซึ่งก็เป็นดาบที่มีความคมในการฟันเป็นอย่างมากเสียบอะไรก็เป็นรูฟันอะไรก็ขาดไปหมดนะครับอาวุธชิ้นต่อมาก็คือแกนกลางของพี่แกเลยที่สามารถชาร์จแล้วยิงออกไปคล้ายๆกับของพี่ไททันสปิเกอร์แมนนะครับแต่ว่าอานุภาพนั้นจะรุนแรงมากๆเลยนะแล้วหากยิ่งชาร์จนานๆเนี่ยก็จะสามารถยิงได้รุนแรงมากขึ้นเท่านั้นนะครับและนอกจากที่แกนกลางจะสามารถยิงลำแสงเลเซอร์ออกไปได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถดูดซับพลังงานจากลำแสงเลเซอร์ที่ถูกส่งเข้ามาได้เช่นกันเรียกได้ว่า option เสริมเนี่ยมาเต็มมากๆเลยนะแล้วอาวุธชิ้นถัดไปนะครับก็คืออาวุธลับที่เป็นกรงเล็บอยู่ตรงบนหลังของพี่แกซึ่งก็มีมาตั้งแต่พี่แกเปิดตัวมาครั้งแรกในซีรีส์นี้เลยแต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าอาจจะเป็นกรงเล็บบลูทูธหรือเปล่าที่สามารถถอดออกมาแล้วบินไปเสียบคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งณตอนนี้นะครับพี่แกก็ยังไม่ใช้กรงเล็บบนหลังของแกให้เราดูเลยนะแล้วอาวุธอย่างถัดไปนะครับก็คือฟังก์ชันป้องกันปรสิตนะทันทีที่มีปรสิตเนี่ยจะเข้ามาแฮกวงจรของร่างกายนะครับร่างกายของพี่แกก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าสีม่วงออกมาจัดการปรสิตตัวนั้นตุยเย่ลงไปได้นะเรียกได้ว่าหมดห่วงหายกังวลนะครับหากไททันทีวีแมนเนี่ยจะถูกปรสิตเข้าสิงนะและอาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คืออาวุธ teleport ขนาดเล็กที่พี่แกเนี่ยสามารถเปิดประตูมิตินะครับจากนั้นก็ยื่นบางส่วนของร่างกายทะลุประตูมิติไปโผล่ที่อื่นได้เว้ยซึ่งบอกเลยว่าตรงหน้าจุดนี้เนี่ยทีวีแมนคนอื่นๆก็อาจจะใช้ได้ด้วยหรือเปล่ามันน่าจะ OP มากๆเลยนะและนี่นะครับก็เป็นหลักๆของอาวุธทั้งหมดของพี่ไททันทีวีแมนซึ่งเราคาดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้ซึ่งมันอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในพลังของพี่แกอีกก็เป็นได้และอย่างต่อมานะครับที่ผมอยากจะมาเก็บตกสำหรับ EP นี้ก็คือคำพูดต่างๆของเหล่าทีวีแมนโดยเฉพาะของพี่ไททันทีวีแมนนะครับที่เรานั้นฟังกันแทบไม่ออกเลยนะในช่วงที่มีการปล่อยคลิป EP นี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยโดยเริ่มจากประโยคแรกก่อนเลยหลังจากที่พี่แกเนี่ยถูกเจ้าจีเหลี่ยมตัวโคลนยิงนำแสงเลเซอร์เข้าใส่ลายลำกล้องเลยนะครับซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยพี่แกก็ได้พูดออกมาว่า Thank you นะครับซึ่งในวิกิเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้ว่าไททันทีวีแมนขอบคุณสำหรับพลังงานที่ได้รับเข้ามายังร่างกายของตัวเองเว้ยนั่นก็หมายความว่าพี่แกเนี่ยสามารถดูดซับพลังงานแล้วนำมาใช้ให้กับร่างกายของตัวเองได้หรือเปล่าซึ่งในภายหลังเนี่ยพี่แกก็ทำการถอดชิ้นส่วนต่างๆของหน้าจอออกไปเว้ยหรือนี่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพี่แกเนี่ยได้รับพลังจากปืนเลเซอร์ของเจ้าจีโคลนมาทำให้มีพลังงานเพียงพอในการปลดทีวีออกจากหัวและตรงไหล่หรือเปล่าเอ่ยอันนี้ก็เป็นทฤษฎีเล็กๆน้อยๆที่ผมเดาขึ้นมาเองนะครับแล้วคำพูดต่อไปนะครับก็อยู่ในฉากที่พี่แกเนี่ยเปิดประตูมิติแล้ววาร์ปมือของตัวเองออกไปฟังและเสียบหัวของเจ้าจีเหลี่ยมตัวโคลนตัวสุดท้ายนะซึ่งในฉากนี้เนี่ยพี่แกก็ได้พูดออกมาว่า What's behind หรือในวิกินะครับเขาเขียนไว้ว่า What's behind you ที่แปลเป็นไทยได้ว่าดูข้างหลังนายสิอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมไม่ได้ยินคำว่า you เลยนะไม่รู้ฟังยังไงเหมือนกันได้ยินคำว่า What's behind อย่างเดียวนะครับต่อไปนะครับขอกลับไปพูดเกี่ยวกับเจ้าปรสิตหน่อยก็แล้วกันที่มานั้นก็ยังไม่หมดบทบาทนะยังมีหน้าโผล่มาอีกนะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยในช่วงหลังนะครับเจ้าปรสิตคอปเตอร์มันก็มีความพยายามมาทั้งหมด3 EP แล้วนะครับในการเข้าควบคุมร่างกายของเหล่าไททันนะตั้งแต่ EP ที่ 47 นะครับที่มันเนี่ยพยายามจะควบคุมร่างกายของไททันทีวีแมนที่กำลังบาดเจ็บสาหัสณตอนนั้นแต่สุดท้ายแล้วก็ล้มเหลวนะครับไททันทีวีแมนสามารถคามุยหนีไปได้นะแล้วครั้งที่2นะครับก็ใน EP ที่ 57 เลยนะในระหว่างที่พี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนเนี่ยกำลังต่อสู้ช่วยเหลือไททันสปิเกอร์แมนอยู่นะครับไอ้เจ้าปรสิตคอปเตอร์เนี่ยมันก็ได้แอบบินเข้ามายังหลังคอของพี่ใหญ่ไว้แต่ว่าพี่ใหญ่ของเราก็สามารถหยิบมันออกมาแล้วก็จัดการลงได้อย่างง่ายดายนะครับและครั้งที่ 3 ก็คือ EP ล่าสุดนี้เลยแต่ก็ถูกไททันทีวีแมนดักทางเอาไว้ได้เว้ยหรือไม่นะครับในฉากนี้เนี่ยอาจจะเป็นการตอกฝาโลงของตัวละครอย่างปรสิตทั้งหมดก็เป็นได้นะว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เจอเจ้าปรสิตเหล่านี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าหากไททันคาเมราแมนและไททันสปิเกอร์แมนที่บาดเจ็บตอนนี้ได้ผ่านการอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คาดว่าน่าจะได้รับเทคโนโลยีในการต่อต้านปรสิตอย่างแน่นอนเลยนะหัวข้อถัดไปนะครับก็คือตัวละครอย่างไอ้เจ้าแอสโทรนะคนหัวส้วมจานบินนะครับที่มันเนี่ยโผล่มาแวบๆใน EP นี้เช่นกันนะซึ่งเอาจริงเนี่ยข้อมูลมันแทบไม่มีอะไรเลยนะครับหลังจากที่มันได้ทะเลาะกับจีเหลี่ยมและเจ้าด็อกเตอร์ไปใน EP ที่ 60 นะครับมันก็หายไปยาวเลยเว้ยแล้วมันก็โผล่มาอีกครั้งใน EP นี้มาแบบเลือนลางนะครับซึ่งเอาตรงๆเลยนะณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีใครที่จะเดาได้เลยว่ามันจะทำอะไรต่อนะครับแล้วการที่คนหัวส้วมทะเลาะกันเองเนี่ยมันจะเป็นการแสดงเพียงเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นความจริงตรงหน้าจุดนี้นะครับคุณDaFuqBoomได้ทิ้งปริศนาก้อนเบิ่มๆเอาไว้ให้เราเลยนะแต่ส่วนตัวผมนะครับไอ้เจ้าเอสโทเนี่ยมันอาจจะจ้องที่จะขโมยตัวของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet อยู่ก็เป็นได้นะครับการที่มันเนี่ยมาโผล่ใกล้ๆกับฐานทัพลับของเหล่าคนหัวส้วมแบบนี้มันอาจจะเล็งอะไรบางอย่างวิทยาการอาวุธหรืออาจจะเป็นตัวของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เองก็เป็นได้นะเพราะว่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยต่อให้จะมีเพื่อนของมันเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ไม่สามารถที่จะจัดการไททันได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเหตุผลที่มันโผล่มาไม่น่าจะเกี่ยวกับไททันนะน่าจะเกี่ยวกับฐานทัพลับของเหล่าคนหัวส้วมซะมากกว่านะครับแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะแบ่งปันความรู้กันนะครับโอเคและหัวข้อสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเจ้าคนหัวส้วมตัวนี้เลยที่มันเนี่ยมีหน้าตาและส้วมเหมือนกับเจ้าคนหัวส้วมที่โผล่มาใน EP ที่1นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเราก็ยืนยันไม่ได้ว่าเจ้าคนหัวส้วมตัวนี้มันคือตัวเดียวกันกับคนหัวส้วมใน EP ที่1หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคนหัวส้วมรูปแบบนี้นะครับส้วมแบบนี้หน้าตาแบบนี้ก็เคยโผล่ออกมาแล้วและถูกจัดการไปแล้วครั้งแรกนะครับใน EP ที่12นะซึ่งใน EP นี้เนี่ยมันก็ถูกพี่ลาด cameraman จับแล้วโยนกระแทกโถส้วมของเจ้าจีเลียมระเบิดตุยเย่ลงไปแล้วครั้งที่2เนี่ยก็อยู่ใน EP ที่23นะครับซึ่งมันเนี่ยก็คือหนึ่งในแก๊งคนหัวส้วมที่บุกเข้าไปในฐานบัญชาการของเหล่าพันธมิตรนะครับแต่ทีมงานนะครับแก๊งคนหัวส้วมแก๊งนี้ก็ถูกไททัน cameraman ยิงกระสุนจากปลายนิ้วจัดการระเบิดตุยเย่ลงไปนะครับส่วนครั้งที่3ก็ใน EP ที่59เลยนะตอนต้น EP เลยนะครับไอ้เจ้าคนหัวส้วมตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกตากล้องของเราดึงชักโครกปิดสวิตช์ตุยเย่ลงไปนะครับแล้วจากหลักฐานเหล่านี้เนี่ยเราก็พูดไม่ได้เต็มปากว่าตัวไหนเนี่ยมันคือคนหัวส้วมตัวเดียวกันกับใน EP ที่1นะครับหรือว่าไอ้เจ้าคนหัวส้วมใน EP ที่1นั้นมันอาจจะตุยเย่ไปแล้วหรือยังไม่ตุยเย่ก็ไม่ทราบได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะ โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเก็บตกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ EP 18 part ที่1นะครับมีส่วนไหนที่ผมตกหล่นไปบ้างก็คอมเมนต์เตือนผมหน่อยก็แล้วกันนะส่วนวันนี้ผมguywalkerคงหมดเวลาแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ